ค่ะมาถึงเบรกสุดท้ายของโต๊ะข่าวบันเทิงนะคะเบรกนี้หลายคนรอคอยหนุ่มฮอตคนนี้นะคะหนุ่มก็อตอิทธิพัทธ์นะคะรวมไปถึงสองสาวด้วยนะคะมารีน่าแล้วก็เจนนี่นะคะซึ่งทั้งหมดนี้ค่ะก็จะมาพูดคุยกับเราในเรื่องละครน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์นะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะตั้งแต่โต๊ะข่าวบันเทิงของเรานะคะโปรโมทว่าวันนี้เนี่ยก็จะมาก็เชื่อไหมว่า
สวัสดีครับ ครับ
มีหลายคนแบบว่าตื่นเต้นมากเลยนะคะที่จะเจอหนู
อืม ครับ
หนูมีอะไรจะพูดคุยไหมคะกับบรรดาแฟนคลับของหนูคะ
ก็เอ่ออยากจะบอกว่าขอบคุณนะครับที่แบบว่ามารอดูผมเนาะแล้วก็รักนะครับผม นี่บอกรักก่อนเลยครับ
โอ้เป็นสไตล์เกาหลีมากเลยนะ
<laughs>
ส่วนสูงหนูนี่โอ้ร้อยเก้าสิบ
ใช่ครับผมร้อยเก้าสิบ
สูงมากเลยไหนยืนหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
มารีน่ายืนเทียบหน่อยได้ไหมคะ
มาครับ
หนูหนูใส่ส้นสูงไม่เป็นไรเจนนี่ด้วยเลยเจนนี่ด้วยเลยเพราะว่าเดี๋ยวทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็จะต้องแบบไปเข้าฉากในละครเรื่องน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์
ตอนหนูใส่ส้นสูงมาค่ะวันนี้โอเคอยู่
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
นะคะแต่ก็พวกหนูก็สูงใช้ได้นะ
มารีน่าสูงเท่าไหร่คะ
หนูร้อยเจ็ดสิบสองค่ะก็ยังยังโอเคอยู่
เออ ยังโอเคโอเคเจนนี่
เจนนี่อะคะ
ร้อยหกสิบเก้าค่ะ
อ๋อ
เออก็ยังโอเคอยู่นะอ่ะ
ถือเป็นผู้หญิงสูง
ใช่ค่ะเชิญนั่งแสดงว่าไม่เป็นปัญหาในเรื่องของการถ่ายทำแน่ๆเลยนะคะพูดถึงเรื่องที่จะมาแสดงในละครเรื่องน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์
ครับ
ครับ
มารีน่า
ค่ะ
นี่คือเรียกว่าอยู่มาสามปีแล้ว
เป็นรุ่นพี่
เป็นรุ่นพี่
รุ่นพี่
ที่สุดถ้าเทียบ
แต่ว่าละครเรื่องนี้อยู่มานานกว่านะ
รู้สึกแปลกมาก ใช่ค่ะละครโอ้โหละครเรื่องนี้อยู่มา ยี่สิบปีเลยนะคะหนูก็นี่เป็นเข้าปีที่สามนะคะที่ได้เล่นละครเรื่องนี้ก็
ใช่ ค่ะ
ถือว่าเป็นรุ่นพี่
เออ
รู้สึกมีอิทธิพลเบาๆ
ก๊อตเองจะเข้ามาในในละครเรื่องนี้นะคะ
ครับ ครับ
เออเป็นยังไงบ้างพอได้รับการทาบทามจากพี่หน่องบอดคาสต์
ก็รู้สึกดีใจครับผมต้องขอบคุณพี่หน่องนะครับที่ให้โอกาสผมเนาะแล้วก็จริงๆผมเอ่อเป็นตัวละครใหม่ครับชื่อว่ายูรับบทเป็นยูครับเป็นเอ่อลูกเจ้าของเอเจนซี่ที่ปั้นศิลปินจากเกาหลีครับเราก็เป็นเหมือนศิลปินฝึกหัดอ่า
อืม ค่ะ อ่า อืม อ๋อ
บุคลิกก็จะเป็นเอ่อมาดแบบว่าคุณชายแล้วก็ดูเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดอะไรอย่างนี้ครับ
ค่ะ ค่ะใกล้เคียงกับตัวจริงไหม
ก็ใกล้เคียงนะครับแต่ว่าไม่ไม่ใช่ไม่ใช่คุณชายครับผมตัวจริงไม่ใช่คุณชาย
ที่ใกล้เคียงมีอะไรบ้าง
ขรึมขรึมอย่างนี้เหรอ
คุ้มขรึมครับคุ้มขรึม
ที่ใกล้เคียงมีอะไรบ้าง
ก็อาจจะเป็นเอ่อ เวลาเราเจอคนใหม่ๆเงี้ยเราจะมีกำแพงครับผมแบบว่าไม่ค่อยกล้าพูดกับคนอื่นอะไรอย่างนี้
อ๋
อ๋
ครับ
อ
อ
คือดูดูเหมือนขรึมขรึมเพราะความจริงขี้อายหรือเปล่า
ถ้าตัวจริงอะขี้อายครับตัวจริงขี้อาย
อ่า
อ๋อไม่ได้ไม่ค่อยสบตาพี่เลย มาเจอครั้งแรก
ตาอยู่ครับ
อีกอย่างหนึ่งก็เป็นจิตรกรด้วยชอบวาดรูปด้วย
ใช่ครับจริงๆเอ่อชอบวาดรูปครับผมเพราะว่าเอ่อเคยตอนมปลายเคยเรียนศิลปะมาครับ
อ๋อ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้วาดแล้วครับผม
อ๋อค่ะเนี่ยค่ะภาพก็สวยมากเลยนะเดี๋ยวบางทีไปเจอแฟนคลับนี่ก็จะมีการประมูลเพื่อหารายได้ไปทำการกุศล
อ๋อ ใช่ครับ
นะคะเดี๋ยววันหลังขอสักภาพนะคะ
ได้ครับผมวาดให้
โอ้
วาดโอ้ยังวาดได้ใช่ไหม
เดี๋ยวต้องไปรื้อฟื้นหน่อยครับผม
เอออ่าของเจนนี่เอง นอกจากวาดภาพได้แล้วด้วยเหมือนกันเขาวาดภาพได้
อ๋อเจนนี่ก็วาดภาพได้ด้วย
ได้แต่ว่าไม่จะไม่เท่าพี่ก๊อตค่ะ พี่ก๊อตจะเก่งกว่าเยอะเลยค่ะ
เหรอ
ผมเรียนไอ้นี่ไงเรียนเอ่อนิเทศศิลป์อะไรอย่างนี้ด้วย
อ๋
อ๋อ
ก็เลยต้องต้องใช้ในการทำงานส่งอาจารย์อะไรอย่างนี้ก็เลยต้อง
อ โอ้ยแต่
อืม
ตั้งใจทำนิดนึง
แต่นี้ก็ว่าน่าร
เออน่ารักนะนี่ของใครคะเนี่ย
ักเป็นการ์ตูน
นี่ของเจนนี่ปะ
อันนี้ของหนูนี่ของหนู
เฮ้ยหนูก็วาดน่า
สวยมาก
แต่ส่วนมากหนูจะ
รักนะ
เลยค่ะ
วาด pop art นะคะ
อ่า
pop art
โอ้
โอ้โหก็มีฝีมือนะเออไม่ธรรมดา
สุดยอดเลยค่ะ
มารีน่าก็บอกมารีน่าวาดได้ค่ะ
แต่พอหนูเห็นผลงานของสองคนนี้แล้วหนูไม่กล้าเทียบเลยค่ะ
ใช่ครับใช่ไหม
แต่ว่าพี่ฝน
เอาเป็นว่าข้ามการวาดรูปของหนูไปเลยแล้วกัน
ค่ะ
อ่าเจนนี่ค่ะรับบทเป็นอะไรในน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์คะ
รับบทเป็นรันค่ะ ก็จะเป็นสาวเปรี้ยวที่มีความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็รักการเต้นเป็นชีวิตจิตใจอะค่ะ
อืม
อืม
ค่ะ
อืม
แล้วตัวจริงชอบเต้นไหมคะ
ชอบค่ะ เคยเคยมีพื้นฐานการเต้นบ้างค่ะ แต่ว่าก็ผ่านมาช่วงหนึ่งแต่พอมาได้รับโอกาสจากพี่หน่องเรื่องนี้นะคะก็เราก็ต้องดูฟื้นเคาะสนิมนิดนึงอะค่ะ
ค่ะ
อืม
อืม
ใช่ค่ะ
แสดงว่าในฉากเดี๋ยวจะต้องมีให้โชว์ความสามารถด้านการเต้นแน่นอน
ใช่ค่ะ
ใช่ครับเราทั้งสองคน
ทั้งคนสองคนค่ะ
อ๋อ อ่ะแล้วปกติก็ชอบเต้นไหมคะ
ชอบเต้นครับแต่เต้นมั่วครับผม อันนี้อันนี้ต้องมาเต้นแบบว่าเป็นงานไงเราต้องมาเต้นเป็นงานอะไรอย่างนี้เราก็ต้องไปแบบเวิร์กช็อปเพิ่มอะไรอย่างนี้
เออ นี่ความจริงอยากจะแบบว่าเออน่าโชว์เต้นสักหน่อยกันได้ไหมอะไรอย่างนี้
มาเจนนี่เลยครับผม โยนครับ
เดี๋ยวเราเชิญเขามาอีกนะคะเพราะว่าตอนที่ หนูสองคนเนี่ยเล่นเนี่ยยังไม่ได้ออกอากาศในวันเสาร์นี้แต่ว่าจะออกอากาศในเดือนสิงหาคม
ใช่
แล้วตอนนี้ได้เข้าฉากถ่ายทำกันบ้างหรือยัง
ครับ ตอนนี้เวิร์กช็อปกันอยู่ครับ
ค่ะ
เวิร์กช็อปกันอยู่เหรอ
เรา
อืม
เอ่อเขาเรียกนะซ้อมเต้นกันสองคนแบบเต็มที่มากเพราะว่าพี่หน่องอยากให้ภาพออกมาแบบดูสมจริงอะไรอย่าง
ค่ะ
อ่
อืมอืม
นี้ เราเลยต้องทำ
า
ค่ะ
การบ้านกันหนักครับ
เอามีอะไรอีกบ้างคะนอกจากเอาต้องซ้อมเต้นละ
ก็ต้องทำความคุ้นเคยนะครับผม
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
อืม
ค่ะคุณเคยกับเจนนี่คนเดียวเหรอคะหรือว่าทั้งนักแสดงของเรื่องน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์คะ
จริงๆก็ต้องทั้งหมดนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เราต้องเต้นคู่กันก่อน
อ๋
ใช่
ใช่ครับ
อค่ะ
ก็มีมาเจอกันบ้างแล้วค่ะมี fitting มีพูดคุยมีอะไรกัน
ใช่ครับเจอกันตรง fitting เนาะ
ได้เจอ
ใช่ครับ
บ้างแล้วใช่
กันบ้างแล้ว
แล้วเราต้องแสดงลดอายุไหมอะคะเพราะว่าทุกคนจะใส่ชุดยูนิฟอร์มของนักเรียนทั้งนั้นเลยนะ
ใช่
ค่ะหนู
แต่ว่าผมก็ไม่ได้แก่นะครับผมื
ก็ อ ม
ยี่สิบเอ็ดครับยี่สิบเอ็ด
แล้วในเรื่องล่ะคะ
ในเรื่องน่าจะมปลายเนาะ
ก็เป็นนักเรียนมปลายอะค่ะ
มปลายน่าจะเด็กลงหน่อย
มปลาย
ก็ต้อง ก็
ลดอายุนิดหนึ่ง
ใช่ครับ
อ๋อ
ก็ก็ได้อยู่ค่ะได้อยู่เอาอยู่ค่ะ
ชีวิตจริงของหนู
มารีน่ารีบออกตัวเลยค่ะ
หนู <laughs> เพราะอายุเท่ากันไงคะก็เลยต้องบอกว่าอืมได้ค่ะหนูว่าโอเคนะคะ
หนูจริงๆก็ปี
หนูก็ยี่สิบเอ็ดเท่ากับก่อนเหมือนกัน
ปีสี่แล้วเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใกล้จะจบแล้ว
ก็ค่ะ
ไม่น่าก็ยี่สิบเอ็ดครับยี่สิบเอ็ดเมื่อสี่ปีที่แล้วครับ
แสดงว่าเขาเริ่มสนิทกันในระดับหนึ่งแล้วค่ะ
เอาแล้วไงคะอื ม
ค่ะนี่ไงพอพ่อต้องมาใส่ชุดนักเรียนแบบนี้เนี่ยนะมันอายุอายุอะไรก็ต้องลดตามไปเลยนะเออเจนนี่เองก็เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ค่ะชื่อจริงโทษทีหนูอายุเท่าไหร่คะ
ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบเหมือนกันนี่ก็ต้องลดไปเหลือสักสิบเจ็ดได้ไหมในเรื่องเนี่ย
ค่ะประมาณนั้นเลยค่ะ
ใช่ใช่
เป็นเรื่องที่ดีมากกับการแสดงที่เราได้ลดอายุไม่ต้องเพิ่มอายุอืม
ครับ
ใช่ค่ะ
นะคะอ่ะมีอะไรจะฝากสำหรับวันเสาร์นี้บ้างคะ
ก็วันเสาร์นี้นะคะ ชื่อตอนอวสานสายเปย์ค่ะ
อืม
ก็จะ
อวสานสายเปย์
ชื่อ
อวสานสายเปย์
ชื่อทันสมัยมากเลยค่ะสายเปย์
ชื่อสายเปย์ใช่ค่ะก็ก็เหมือนชื่อเลยค่ะ คือจะเป็นเรื่องราวของความรักของเด็กคนหนึ่งตัวละครชื่อฟลุตนะคะ
อืม
ในเรื่องก็คือเหมือนน้องคนนี้เนี่ยพอเห็นคนอื่นตัวละครตัวอื่นมีความรักแล้วเนี่ย
ค่ะ
ตัวเองก็อยากจะมีแฟนขึ้นมา
อืม
ก็เลยไปพบกับผู้หญิงคนหนึ่งทางอินเทอร์เน็ต
อืม
ก็เลยไม่ได้รู้จักเขามาก่อนเลย แล้วก็ ไปนัดเจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้จักกันผ่านอินเทอร์เน็ตนัดเจอกันเสร็จแล้วก็ด้วยความที่คิดว่าตัวเองเป็นผู้ชายเนี่ย
อืม
อืม
ก็ สายเปย์ขึ้นมาเลยค่ะ ก็ออกค่าก็ตอนแรกก็เหมือนอาจจะแบบออกค่าอาหารให้อะไรเล็กๆน้อยๆ
ค่ะ
แต่ว่าไปไปมาๆเนี่ยเริ่มหนักขึ้นหนักขึ้นค่ะ
อืม
เงินที่ตัวเองเพราะเนื่องจากเราเป็นนักเรียนใช่ไหมคะเงินที่
อืม
ค่ะ
ตัวเองมีเนี่ยก็ไม่พอ
ค่ะ
ก็เลยต้อง ไปแอบนำเงินของกองกลางที่โรงเรียนมาใช้ค่ะก็เลย
อ๋อ
ก็เลยทำให้มีปัญหาเกิดขึ้น ก็เลยอยากให้ทุกคนติดตามว่า
ค่ะ
อย่างนี้เนี่ยจะแก้ปัญหายังไง แล้วก็
อืม
ด้วยเดี๋ยวนี้อินเทอร์เน็ตนะคะ คนเราคุยแชทผ่านกันเนี้ยอยากให้สังคมรู้ว่ามันอันตรายนะคะ
ค่ะ
เราไม่รู้ว่าเราจะเจอใครบ้าง
ค่ะ เรื่องนี้ก็จะสะท้อนสิ่งที่หนูพูดนะคะและสองคนนี้มีชื่อตอนหรือยังคะ
ใช่
หรือยังเวิร์กช็อปเฉยๆ
ยังครับ ยัง
ยังค่ะยัง
นะคะงั้นก็ติดตามเดี๋ยวเข้าฉากเมื่อไหร่นะคะต้องบอกทางกองละครด้วยว่าเดี๋ยวเราจะไปนำภาพพวกนี้มาให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามกัน
ครับผม
นะคะ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
นะค
ค่
ะ
ะ
ขอบคุณนะครับ
ะ
ค่ะ
แฟนก็ก็รอติดตามความเคลื่อนไหวกันได้ในโต๊ะข่าวบันเทิงนะคะ
ครับ